เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2555 นายจำลองไกรดิต นายอำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เป็นประธานเปิดงานเทศกาลไหว้พระจันทร์ประจำปี 2555 ซึ่งจัดขึ้นที่ศาลเจ้ากวนเหยียนทอง บ้านทับโกบ ตำบลสะเดา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา โดยมีนายฟ้าส่องธนพรสมบัติ ประธานสมาคมชาวจีนอำเภอสะเดา นายประภาสอินทนประสาน ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ นายสุรพล กัมพลานนท์วัฒน์ นายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา และชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่เข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง งานไหว้พระจันทร์จัดขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงเทพธิดาแห่งพระจันทร์ในวันเพ็ญเดือน 8 ซึ่งเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีและความรัก โดยเฉพาะความรักของหนุ่มสาว รวมทั้งเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์ในช่วงที่มองโกยึดเมืองจีน ซึ่งขนมเค้กที่ทำขึ้นในวันไหว้พระจันทร์ก็กลายเป็นที่ซุกซ่อนทางการทหาร ให้จีนสามารถโค่นมองโกลงได้อย่างราบคาบ สำหรับเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ในจังหวัดสงขลานั้น ในปีนี้ทางอำเภอสะเดา เทศบาลเมืองสะเดา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ และสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา ได้เข้ามาร่วมงานด้วย เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เทศกาลวันไหว้พระจันทร์ในจังหวัดสงขลากลับมาคึกคักอีกครั้ง นายจำลองไกรดิตกล่าวว่าในปีหน้าอาจจะมีการบรรจุเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ที่บ้านทับโกบไว้ในปฏิทินการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาด้วย เนื่องจากที่นี่เป็นชุมชนชาวจีนดั้งเดิมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลา